สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบูนเฮลตี้ Channel นะครับบ้าน YouTube บูนเฮลตี้ Channel ครับวันนี้จะพาทุกท่านไปปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ที่ ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับ แล้วก็ออกจากคลองปอนะครับ ไปที่หมู่ 6 บ้านกลาง แล้วก็เข้าที่หาดทรายดำแล้วก็วนกลับมาที่ถนนตัดใหม่บ้านกลางนะครับ ถนนตัดใหม่ทางเข้าหาดทรายดำเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศถนนด้วยกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามา เยี่ยมเยียนนะครับ บ้าน YouTube บูนเฮลตี้ Channel นะครับ วันนี้ อากาศดีไม่มีฝนนะครับ ก็จะพาทุกท่านไปปั่นจักรยานนะครับ ตั้งแต่ คลองปอนะครับ ไปยัง หมู่ 6 บ้านกลางนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่หาดทรายดำนะครับ พร้อมแล้วเราก็ ปั่นจักรยานไปด้วยกันเลยครับ เราก็มาชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน บูนเฮลตี้ Channel นะครับ ตอนนี้เรา เข้าเขต หมู่ 6 บ้านกลางนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น ที่ทำการอบต.แหลมงอบนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าหาดทรายดำ นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้า หาดทรายดำนะครับ นี่ฮะ ซ้ายมือก็คือหาดทรายดำ ฮัลโหล เจนิวู เจนิวู I am exercise by bicycle. How are you today? ตอนนี้ก็ เราอยู่หลังโรงพยาบาลแหลมงอบนะครับ ซ้ายมือคือถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำนะครับ เราก็ไป ขวานะฮะ เลี้ยวขวา ครับพอเลี้ยวขวาเสร็จแล้วนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าหาดทรายดำแล้วก็เลี้ยวซ้ายเห็นไหมฮะ Black Sand Beach Welcome to Black Sand Beach 30 1 330 เมตร นะครับ 350 เมตรนะครับ ถึง Black Sand Beach หรือว่าหาดทรายดำ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยครับ ตอนเช้าๆ อากาศสดชื่นนะครับ ท่านใดที่สนใจ ที่จะมาเที่ยวเมืองตราดนะครับ มาชมบรรยากาศทะเล มานอนพักสูดอากาศบริสุทธิ์ ที่ จังหวัดตราดนะครับ ที่แหลมงอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ที่ทำการของหาดทรายดำนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ หาดทรายดำ หนึ่งเดียวในสยามนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ ตาต้าครับ สวัสดีครับบูนเฮลตี้สวัสดีครับ บรรยากาศดีมาก อันนี้คือทางเข้าหาดทรายดำนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี่คือป้าย นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้คือลานจอด รถนะครับ ลานจอดรถ นะครับ อันนี้คือจุดเช็คอินนะครับ นี่คือป้าย นี้คือจุดเช็คอินนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่แหลมงอบที่หาดทรายดำนะครับ ข้างในก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ เป็นบรรยากาศป่าชายเลนนะครับ แต่ว่าวันนี้บูนเฮลตี้จะพาปั่นจักรยานด้านนอก เพราะว่าเส้นทางข้างในเนี่ยจะเป็นสะพานไม้ สลับกับสะพานปูนนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย มีการปรับเป็นสะพานปูนหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เลยครับ นี่คือทางเข้านะครับ เป็นสะพานไม้ แต่ข้างในก็เป็น สะพานปูนนะครับ นี่ครับ เจนี่วูส่งสติกเกอร์นะครับ คุณตาต้าก็บอกบรรยากาศดีครับ นะครับ นี่คือทางเข้านะครับ หาดทรายดำนะครับ หาดทรายดำถ้าเราจะเห็นหาดทรายดำได้ก็ต้องมาช่วงที่น้ำลงตอนกลางวันนะครับ ถึงจะเห็นหาดนะครับ ถ้า กลางวันมาตอนน้ำขึ้นก็ไม่เห็นหาดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานชมบรรยากาศ รอบนอกดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ย ข้างในบริเวณหาดทรายดำยังไม่เปิดนะครับ เช้านี้ยังไม่เปิด เราไปปั่นจักรยาน เส้นรอบๆทางเข้าหาดทรายดำนะครับ บริเวณหมู่ 6บ้านกลางนะครับ ข้างๆก็เป็นคลองขุด คลองขุดคลอง ระบายน้ำทะเล ก็บรรยากาศก็จะสดชื่น ถ้าเกิดผมตั้งกล้องทางนอนนะครับ ด้านนอนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่มีสัญญาณ เคยลองทำแล้วสัญญาณเน็ตมันจะหลุด มันถ่ายทอดสดไปไลฟ์ไม่ได้นะครับขวามือคือ หวานใจโฮมสเตย์นะครับ หวานใจโฮมสเตย์ บริเวณ ทางเข้าหาดทรายดำนะครับ ก็จะมีที่พัก ที่อยู่ติดกับธรรมชาตินะครับ ให้เราได้ ชื่นชมหรือว่าสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติเนี่ย มีอยู่ 4 เจ้านะครับ มีอยู่ 4 มีผู้ประกอบการหรือว่ามีกิจการอยู่ 4 รายการ 4 เจ้านะครับ ก็จะมีหวานใจโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มี บ้านไม้ทรายดำ สุดครับ